สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรารับคนขับคนใหม่ เขาเคยขับแต่แคทมาครับ เดี๋ยวมาขับโกบี เขาบอกว่า control หน้าหลังนะ ขับแคทมา อันนี้ จะเป็นซ้ายขวา เขาว่าอย่างนั้นนะ warm ก่อน warm ก่อน ก่อนจะขึ้นเทรลเลอร์ วันนี้จะไปขุดสระ อ่ะแล้วพี่ เดี๋ยวมาดูสไตล์การขึ้น มันเป็นยังไง ระดับฝีมือ ขึ้นหน้าบ้านนั่นแหละ โอ้ ย้อนสอนย้อนสอน เดี๋ยวมาดูครับ ว่าจะขึ้นลักษณะไหน โอ้กดเลย เฮ้ยไม่ใช่เว้ย มีคนขับอยู่ต้องค้ำแบบนี้แหละ ถอยมา แซมวิ่งรับหน้าที่เคลื่อนย้ายขนย้าย เขาจะขึ้นยังไงนะ สไตล์คนขับแต่ละคนการขึ้นเอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์จะไม่เหมือนกันครับ อันนี้เดินขึ้นไปเลย บางคนเนี่ยขึ้นได้ครึ่งหนึ่งก็จะสวิงมาครับ อันนี้ขึ้นไปเลยครับ ขึ้นจน เฮ้ย น้ำมันจะหมดหรือเปล่าวะเทรลเลอร์ โอ้ยน้ำมันหมดอะแซม จริงอะ เดี๋ยวไปซื้อก่อน โอ้ น้ำมันเทรลเลอร์หมด <laughs> เออไม่ได้ดูน้ำมันเลยอ่ะ ขับจนหมด เอ๊ะ โอ้ยดีนะมันหมดตรงเนี้ย สไตล์การขึ้นของเขาเป็นอย่างนี้ ขึ้นจนสุดแล้วครับแล้วก็สวิงมา นิ่มนะนิ่มนะ สุดยอด เรียบร้อย <laughs> ลงไปจิ้มดูดิ น้ำมันหมดเลยอ่ะ แยกไม่ยากหรอกมั้งเนาะ
ว่าจะไปเติมเนาะเบรก
เออ เดี๋ยวดูเกน้ำมันกัน วัดดูเกน้ำมันกันครับว่ามันเหลือเยอะไหม อันนี้เกน้ำมันพิเศษนะ โอ้ยเติมไว้นานแล้วลืมเหรอ เทเลอร์หมด <laughs> น้ำมันหมด
ยังนานไปหน่อย มีอยู่
เออมีเยอะอยู่ มันแค่
มัน หน้าลอย
เออแยกก่อนแยกก่อนเดี๋ยวจะสตาร์ทยาก เดี๋ยวไปเติมอยู่ปั๊มเลยครับ น้ำมันมีอยู่แต่ว่า ต้องแยกก่อน โอ้ยังหมดเลยดีแล้วมันไม่มีฟองหรอกเนาะ อ่ะเอาเลย โอเค ติดละ อ่ะไปเจอกันอยู่หน้างานครับ